ซองให้เลือก อ่าเรายื่นให้ท่านพิธีกรทางด้านโน้นเลยลูก
ครับคำถามถามว่า แนะนำอาหารไทยสักหนึ่งอย่างที่หนูชอบ เพราะอะไรที่จะพาชาวต่างชาติไปกิน ฟังคำถามอีกครั้งนะครับ แนะนำอาหารไทยสักหนึ่งอย่างที่หนูชอบ เพราะอะไรที่จะพาชาวต่างชาติไปกินครับ
หนูขอแนะนำส้มตำปาปายาค่ะ นอกจากจะมีรสแซ่บและอร่อยแล้ว ยังมีเอกลักษณ์ที่บ่งบอกว่าส้มตำคือเอกลักษณ์ของคนไทยค่ะ ด้วยความนัวของปลาร้า อีกทั้งส้มส้มตำมะละกอนะคะ ยังถือเป็นผักประจำชาติไทยอีกด้วยค่ะ คิจิมะวชิเตะวัตชิวะธนวัฒน์ปิยานนท์โดโซโดโรชิคุอาริกาโตโกเซมา 你好，我叫ธนวันปิยานนท์我是泰国人，今年我姓จิว我是วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา学校特色色谢谢 Hello, ladies and gentlemen. My name is Thanawan Piyanon. Nickname is กระต่าย I am fourteen years old. I come from วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา นครปฐม School. Thank you. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนวัฒน์ปรียานนท์ ชื่อเล่นชื่อกระต่ายค่ะ ขณะนี้นะคะ ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ วิทยาลัยนาฏศิลป์ศาลายา จังหวัดนครปฐมค่ะ และส้มตำนะคะ ดิฉันอยากจะบอกว่า นอกจากจะถูกปากคนต่างชาติแล้ว อีกทั้งยังถูกปากคนทั่วโลกด้วยค่ะ และอีกทั้งนะคะ ชาวต่างชาติยังบอกว่าอาหารของประเทศไทยมีรสเผ็ด เปรี้ยว อร่อย กลมกล่อม เหมาะกับคนต่างชาติมากๆเลยค่ะ และเนื่องจากนะคะเหมาะกับคนต่างชาติแล้ว ยังเหมาะกับคนไทยอีกด้วยค่ะ And today I would like to invite everyone to come visit and buy our variety of product including coaster, food, food item, and papaya to stimulate the economy in the community together. The country can be less today is Thai people have with other. Thank you. ขอบคุณค่ะ
โอ้สุดยอดครับขอเสียงตบมือดังๆด้วยครับ
อ่านะคะฟังคำตอบจากน้องกระต่ายไปแล้ว ตอนนี้เราก็มา
ลุ้นคะแนนกันเดียวครับ
อ่าลุ้นคะแนนกันดีกว่าจากท่านคณะกรรมการ ถ้าท่านคณะกรรมการพร้อมแล้ว โชว์คะแนนได้เลยค่ะ เก้า สิบ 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 และสิบนะ
ถือว่าทำคะแนนได้สวยเลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ เชิญกลับประจำที่ของตนเองได้เลย และหมายเลขต่อไป หมายเลขสิบห้าน้องอมยิ้ม เพชรพรศรีทาสังนะคะ เชิญตรงกลาง ซึ่งสองคำถามเหลืออีกสองซองนะ